สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรขยายนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรตั้งต้นไปแล้วนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นสูตรขยายนะครับ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ในการหมักดังต่อไปนี้นะครับอันแรกอันนั้นนะครับก็คือ กล้วยที่เราสับเอาไว้แล้วนะครับ ต้นกล้วยที่ออกเครือแล้วนะครับเราก็ตัดที่ต้นออกมาแล้วก็เลือกเฉพาะที่เป็นโคลนต้นนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาสับครับ ปริมาณที่เราสับนะครับก็3กิโลนะครับนี่นะครับ3กิโลแล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็คือ จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรตั้งต้นนะครับ ท่านสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่มุมบนฝั่งขวามือนะครับการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรตั้งต้นครับอันนี้เราใช้เศษ1/4ลิตรนะครับ ถ้าสมมุติ1ลิตรมี 100% เราจะใช้ 25% นะครับแล้วก็กากน้ำตาลครับ1ลิตร แล้วก็นมเปรี้ยว1ขวดนะครับที่เขาเขียนว่ามีจุลินทรีย์และโตบาซิลลัสที่มีชีวิตนะครับ1ขวดแล้วก็ลูกแป้งข้าวหมากครับ1ลูก วิธีทำนะครับเราจะใส่ต้นกล้วยที่เราสับเอาไว้แล้วนะครับลงไปในถังหมักนี้นะครับที่มีฝาปิดนะครับ นี่นะครับเราสับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรตั้งต้นนะครับเราเทลงไป อันนี้เป็นนมเปรี้ยวนะครับ ใช้1ขวดเลยนะครับ เทลงไป แล้วก็กากน้ำตาลนะครับเราใช้1ลิตรเลยครับลูกแป้งข้าวหมากนะครับ1ลูกนะครับเราจะบดที่มือของเราก่อนแล้วก็โรยลงไปนะครับ สุดท้ายก็เติมน้ำลงไป 5 ลิตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้คนนะครับ เราจะปิดฝาแล้วก็หมักทิ้งไว้ 7 วัน เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ หลังจาก 7 วันเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ
ประโยชน์และวิธีใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรขยาย 1. ใช้ปรับปรุงโครงสร้างของดินและกำจัดเชื้อโรคในดิน ผสมจุลินทรีย์หน่อกล้วยในอัตรา 20-40 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ราดลงบนดินรวมไปพร้อมกับการให้น้ำ 2. ใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช ผสมจุลินทรีย์หน่อกล้วย 10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นต้นพืชให้เปียกชุ่มโชกทั่วทั้งใบและใต้ใบ เพื่อล้างน้ำฝนภายหลังจากที่ฝนหยุดตกนานเกิน 30 นาที เพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำ หรือฉีดพ่นใน 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร เมื่อพบการระบาดของโรคพืช ทั้งเว้นการให้น้ำ 48 ชั่วโมง เพื่อลดความชื้น 3. ใช้ปรับปรุงคุณภาพน้ำในร่องสวน สระเก็บน้ำ และบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ ใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วย 10 ลิตร ต่อน้ำ 10,000 ลิตร 4. ล้างทำความสะอาดคอกสัตว์ ฉีดพ่นจุลินทรีย์หน่อกล้วย 1 ลิตร ต่อน้ำ 100 ลิตร 5. เร่งการย่อยสลายเศษซากอินทรีย์วัตถุ หรือดับกลิ่นขยะของเน่าเสีย
นะครับ
ให้ฉีดพ่นจุลินทรีย์หน่อกล้วย 1 ลิตร ต่อน้ำ 100 ลิตร กรณีหมักฟางข้างในแปลงนา ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย 5 ลิตร ต่อพื้นที่นา 1 ไร่ 6. จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรขยาย เก็บไว้ใช้ได้นาน 6 เดือน หมายเหตุ กรณีฉีดพ่นหรือราดลงดิน โดยไม่ให้ถูกใบพืช สามารถใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย 1 ลิตร ต่อน้ำ 200 ลิตร เพื่อปรับโครงสร้างของดิน แต่การใช้แต่ละครั้งไม่ควรเกิน 5 ลิตรต่อ 1 ไร่
เราจะเปิดฝาหมั่นคนทุกวันนะครับ เพื่อให้เชื้อจุลินทรีย์เดินได้สะดวกนะครับทำงานได้สะดวกนะครับ เราจะเปิดฝาแล้วก็หมั่นคนทุกวันนะครับ เช้าแล้วก็เย็น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบ อย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา ขอบคุณและสวัสดีครับ